สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีเมถุนนะคะเมถุนระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นเรื่องของพลังงานความหมายหน้าไพ่จิตสัมผัสนะคะฉะนั้นพลังงานก็จะมีทั้งลบและบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะหากพลังงานลบก็สามารถที่จะข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยนะคะให้เลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะและที่สำคัญเลยค่ะการเสริมดวงชะตาหมอดูประจำตัวของทุกท่านคือจิตวิญญาณของทุกท่านค่ะหากนะคะพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจให้สูงขึ้นสู่ความสงบจิตตั้งมั่นค่ะความสงบนี่แหละคือบุญและบารมีติดตัวของทุกท่านค่ะชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะเพราะความสงบจะทำให้คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะมันฝึกสติค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์นะคะเป็นเพียงแค่ศาสตร์นะคะเกณฑ์สถิติทั่วไปเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายถึงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เลือกรับเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยนะคะ มาดูค่ะสำหรับนะคะชาวเมถุนค่ะราศีเมถุนในเดือนนี้ค่ะสำหรับไพ่ยิปซีค่ะนะคะไพ่ยิปซีนะคะไพ่เจ็ดใบนะคะจะพยากรณ์นะคะด้วยไพ่เจ็ดใบเป็นการพยากรณ์ชั่วคราวนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่นะคะไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่ หกค่ะนะคะไพ่หกนะคะไพ่สุดท้ายไพ่ใบที่เจ็ดค่ะค่ะมาดูค่ะไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่นะคะเผชิญภัยสันโดษไพ่อิสระไพ่เฮฮาปาร์ตี้ไพ่สนุกสนานไพ่ลื่นเริงนะคะคือความหมายทั่วไปของไพ่นะคะไพ่ The Moon นะคะหรือหมายเลขศูนย์อยู่ในไพ่นะคะหมายเลขศูนย์นะคะในแง่ของโหราศาสตร์นะคะจะหมายถึง นะคะถ้าเทพเจ้าคือเทพเจ้าแห่งนะคะอ่าเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายนะคะแต่เทพเจ้าแห่งการทำลายหมายถึงอะไรนะคะอ่าอารมณ์นั่นเองนะคะหมายถึงอารมณ์ค่ะนะคะฉะนั้นอย่าใจร้อนอย่านะคะมุทะลุนะคะหรือนะคะทำอะไรที่มันนะคะอ่าไม่มีประโยชน์กับเรานะคะตรงไปตรงมาจนมากเกินไปความหมายของไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรนะคะมีนะคะถ้าอุปนิสัยของคุณช่วงนี้ค่ะนะคะอุปนิสัยคุณจะเฮฮาปาร์ตี้ตามความหมายหน้าไพ่นะคะปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแส เข้าใจโลกทันกระแสนั่นเองเป็นคนเข้ากับคนง่ายนะคะนอกจากนี้เป็นคนเฮฮาชอบนะคะชอบสนุกสนานนะคะชอบสนุกสนานนะคะชอบท่องเที่ยวชอบนะคะชอบการเดินทางนะคะนี่คือตามความหมายหน้าไพ่เลยนะคะมักจะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะนะคะนี่คือด้านดีก็เหมือนกับสุนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่เผชิญภัยมีสุนัขอยู่ด้วยนะคะนั่นหมายความว่ามักจะมีคู่หูนะคะเพื่อนคู่ซี้นั่นเองนะคะความหมายไพ่เดอะ นะคะ The Moon นะคะ อ่า ขออภัย The The Fool นะคะ จะหมายถึงนะคะ อ่า อุปนิสัยติดสันโดษ รักอิสระนะคะ รักความเป็นส่วนตัวนะคะ อ่า ถ้าเป็นด้านความคิดความรู้สึกช่วงนี้ ความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ อยากที่จะ อ่า ท่องเที่ยวอิสระนะคะ มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ อยากจะใช้ชีวิตในแบบฉบับที่คุณอยากจะทำ อยากการเดิน อยากมีการเดินทาง อยากท่องเที่ยวค่ะนะคะ อยากจะมีอิสระ อยากที่จะมีชีวิตนะที่ดีกว่าเดิมนะคะ มักจะคิดว่าเมื่อไรฉันจะมีชีวิตที่ดีจะเป็นในแบบฉบับที่ฉันอยากจะเป็นนะ นี่คือลักษณะของความหมายของไพ่ค่ะ ไพ่ใบนี้สื่อสารถึงข่าวดี คุณมีเกณฑ์จะจะมีการเดินทางค่ะนะคะ และไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้าสื่อสารนะคะ สิ่งหนึ่งต้องระมัดระวังคืออะไร การใช้จ่ายค่ะนะ การใช้จ่ายนั่นเอง มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ ไพ่ตาชั่งนะคะ เดือนนี้การเงินมีให้ใช้แต่ก็มีเกณฑ์ไหลออกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรื่องของการเงินนะคะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ มีให้ใช้จ่ายแบบมีเหตุมีผลค่ะ เพราะเป็นไพ่ตาชั่งนะคะ ใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น ใช้จ่ายตามบัญชีรายรับรายจ่ายหรือตามแผนนะคะที่คุณทำนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินค่ะ บริหารจัดการทางการเงินด้วยนะคะ เป็นระบบระเบียบค่ะ คุณก็จะมีเงินเหลือใช้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินค่ะ ในเดือนนี้มีเงินให้คุณได้ใช้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องของการเงิน เพราะเป็นไพ่นะคะตาชั่ง ฉะนั้นเรื่องของการเงินจะมาจากสติปัญญาของคุณ ความมีเหตุมีผลของคุณค่ะนะคะ อ่า มาจากความสามารถของคุณเป็นหลักเลยในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีรายได้เข้ามานะ ส่วนสิ่งที่คุณกังวลเป็นไพ่ตาชั่งมีดาบอยู่ด้วยนะ ฉะนั้นหมายความว่ามีสิ่งที่คุณกังวลภาระค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเดือนนี้คุณจะสามารถผ่านมันไป ได้ด้วยดี เพราะคุณจะแก้ปัญหามันได้ในเดือนนี้ และก็มีเงินให้คุณได้ใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างข้าราชการนักธุรกิจพ่อค้านักลงทุนก็มีรายได้เข้ามาได้ใช้ได้จ่าย ฉะนั้นให้มีวินัยในการใช้จ่ายมีระบบมีระเบียบในการใช้เงินบริหารเงินให้เป็น ถ้าวันนี้เราบริหารเงินไม่เป็นเงินเราก็จะช็อตประจำประจำค่ะ และเราจะบริหารให้เป็นได้ยังไงเดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลมีการสอนฟรีเยอะแยะ เราไปหาข้อมูลเอาค่ะ หลักการทำบัญชีหลักการบริหารเงินเป็นแบบไหน แล้วลองทำดูเงินคุณจะเริ่มมีออมมีเก็บ ความมั่นมั่นคงมั่งคั่งมันจะมาเองค่ะ ในแบบฉบับของคุณเองค่ะนะคะ นี่ก็คือไพ่ตาชั่งคือไพ่สติปัญญาเหตุและผลเงินเข้ามาตามสติปัญญาเหตุและผลของคุณสร้างแบบไหนเงินก็เข้ามาตามนั้น ฉะนั้นเรียนรู้พัฒนาตนเองรายได้ก็จะเข้ามาตามความรู้ความสามารถของคุณค่ะ มาดูตำแหน่งการพบปะผู้คนช่วงนี้คุณมีเกณฑ์พบปะผู้คนใหม่ๆนำพาโอกาสดีๆโชคลาภดีๆให้กับคุณเพราะเป็นไพ่นะคะอ่าเป็นไพ่นะคะ นะคะอ่ามี นะคะ ความสำเร็จที่รอคอยนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะได้เดินทางไปพบปะไปเจรจาผู้คน ถ้าเป็นนักธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นนักลงทุนการมีเพื่อนฝูงการเรียนรู้นะคะ หรือช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ฉะนั้นการพบปะผู้คนวางแผนเรียนรู้นะคะ หาโอกาสใหม่ๆค่ะ แล้วจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตงานเงินค่ะนะคะ มาดูต่อมาค่ะนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวช่วงนี้เป็นไพ่นะคะ สติปัญญานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถ้าเป็นเรื่องของเทพเทวดาก็หมายถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ไพ่ด้านสติปัญญาความเฉลียวฉลาดการเรียนรู้นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของครอบครัวนะคะ จะเข้าใจกันนะคะ อ่า ปรับตัวเข้าหากันได้ดีค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัว ถ้าคุณพ่อคุณแม่ อ่า คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็หมายความว่าท่านยังแข็งแรงนะคะ ท่านยังแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงจะได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง คอยให้คำปรึกษาที่ดีช่วยเหลือทั้งการเงินความรักความสัมพันธ์ในชีวิตครอบครัวค่ะ ฉะนั้นหากมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้เข้าหาผู้ผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักนะคะ คนในครอบครัวของคุณค่ะ แล้วไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกข่าวดีโชคลาภจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้องรวมถึงอสังหาริมทรัพย์มรดกนะคะ ด้วยนะคะ ฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับบ้านรถอสังหาริมทรัพย์หรือโชคลาภจากคนในครอบครัวค่ะ มาดูตำแหน่งต่อมานะคะ ตำแหน่งนะคะ ความรักใครโสดอยู่มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ เจอคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญจะหมายถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ มาพร้อมข่าวดี คนนั้นหน้าที่การงานดีพร้อมอุปถัมภ์อุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะนะ นั่นหมายความว่าคนที่คุณจะเจอฐานะการเงินดีนะคะ มั่นคงพร้อมอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือคุณนั่นเองสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วมีเกณฑ์มีน้อง มีเกณฑ์นะคะ อ่า มีเกณฑ์มีน้องนะคะ หรืออยู่นะคะ อ่า คบกันเป็นแฟนก็มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานและอาจจะ อ่า มีเด็กนะ มีเด็กมีเอ่อ ขออภัยมีน้องได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของคู่ครองความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีช่วงนี้รักเข้าใจกันดีแล้วมีนะคะ มีเกณฑ์สร้างความมั่นคงในชีวิตคู่นะคะ ด้วยดีค่ะ แล้วก็อาจถึงขั้นมีน้องมีนะคะ มีรายได้นะ มีความมั่นคงหรือข่าวดีมีเงินก้อนเข้ามาในครอบครัวจากคู่ครอง มาดูตำแหน่งของการงานบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกการงานนะคะ นะคะ ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการงานนะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่โชคลาภจากการงานนะคะ ฉะนั้นหมายความว่าช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทาง เพราะเป็นไพ่วงล้อและถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะ มีเกณฑ์เดินทางแล้วให้โชคให้ลาภ มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นหากคุณว่างงานก็อาจจะได้งาน หากคุณอยากเปลี่ยนงานคุณก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ สำหรับนักธุรกิจการค้ามีเกณฑ์ขยายงานนะคะ บุกเบิกงานหรือ นะคะอ่านะคะมีการเดินทางในเรื่องของการงานค่ะฉะนั้นในเรื่องของการงานช่วงนี้มีนะคะเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับงานมีโชคมีลาภจากงานอาจมีโอกาสใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามาค่ะลงทุนก็ทำกำไรได้ฉะนั้นมีเกณฑ์มีนะคะมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคนะคะใครเป็นนักลงทุนที่เสี่ยงเสี่ยงก็มีเกณฑ์ทำกำไรจากการเสี่ยงโชคได้ด้วยนะคะฉะนั้นให้มีวินัยมีระบบไว้ค่ะฉะนั้นเรื่องของการงานมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้มีเกณฑ์ทำกำไรได้มีเกณฑ์ได้ลาภจากที่ทำงานสรุปแล้วไพ่ใบนี้ใจเย็นอย่าใจร้อนนะหากวันนี้คุณเจอสถานการณ์มืดแปดด้านเจอปัญหาอุปสรรคหรือกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหนี้สินปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเผชิญอยู่ให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่าพูดอะไรแบบไม่คิดเพราะช่วงนี้ค่ะอารมณ์ร้อนๆนะคะเราพูดไปด้วยไม่คิดก็จะสร้างปัญหาตามมาฉะนั้นนะคะเรื่องอารมณ์จึงสำคัญค่ะปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ควบคุมอารมณ์ก่อนให้มันสงบผ่อนคลายแล้วคุณจะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ค่ะนะคะฉะนั้นนะคะดวงชะตาของคุณเลยในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนนะคะเสริมดวงชะตาด้วยทำสมาธิค่ะไม่เสียเงินเลยค่ะฝึกสติฝึกสมาธิคุณฝึกได้ตลอดเวลาเพราะจิตนะคะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราไม่ต้องเสียเงินด้วยคุณสามารถฝึกได้นะคะอ่าวิธีการฝึกสติดูลมหายใจก็ได้อยู่กับลมหายใจก็ได้รู้สึกตัวก็เป็นการฝึกสติเลือกเอาแบบไหนก็ได้ที่มันถูกจริตคุณฝึกให้บ่อยๆค่ะ นะคะเพราะการฝึกสติค่ะมันคือการฝึกจิตคุณค่ะให้ตั้งมั่นนี่แหละจิตของคุณเนี่ยแหละเป็นจิต อ่าจิตเดิมแท้เป็นหมอดูประจำตัวของคุณหากคุณเห็นจิตนะคะเห็นจิตคุณรู้ทันจิตคุณนะคะคุณจะเกิดปัญญาญาณปัญญาตัวนี้เขาเรียกว่าปัญญาข้างในค่ะไม่ใช่ปัญญาข้างนอกปัญญาตัวนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อจิตสงบจิตอุเบกขาจิตว่างจิตนะคะที่ไม่มีความคิดค่ะแล้วคนทำได้ไหมทำได้ค่ะเพราะสอนกันทุกศาสนาเดี๋ยวนี้ยุคควอนตัมฟิสิกส์ยุควิทยาศาสตร์ค่ะก็มี นะคะมีผู้รู้มีครูอาจารย์นะคะนักวิทยาศาสตร์ออกมาสอนกันเยอะแยะเลยคือการสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันค่ะปัจจุบันเท่านั้นค่ะคุณจะเชื่อมจิตวิญญาณของคุณได้เพราะปัจจุบันเท่านั้นคือจิตเดิมแท้ของคุณค่ะแล้วจะทำให้คุณค่ะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์เป็นเพียงแค่สถิติภาพรวมนะคะภาพรวมเกณฑ์ทั่วไปเท่านั้นนะคะฉะนั้นมันอาจจะสอดคล้องกับบางท่านและไม่สอดคล้องกับบางท่านนะคะสำหรับใครชมแล้วมันใกล้เคียงเลยนะคะนะคะมันเป็นประโยชน์เราไปปรับไปใช้ค่ะถ้าไม่เป็นประโยชน์นะคะก็สามารถข้ามผ่านไปได้เลยค่ะนะเพราะหมอดูประจำตัวของทุกท่านคือจิตของทุกท่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่เรื่องดีๆมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะมีนะคะดวงตาเห็นธรรมค่ะ มีจิตที่ตั้งมั่น มีสติและมีปัญญาจิตที่สงบ จิตที่มีสมาธินี่แหละเขาเรียกว่าบุญและบารมี และบุญและบารมีตรงนี้ก็ทำให้ชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ทุกคนอยู่กับปัจจุบันเสมอและทุกคนก็สามารถสร้างบารมีนี้ได้กันทุกขณะค่ะ บารมีนี้คือการฝึกสติฝึกสมาธิที่สงบแม้สงบเพียงเสี้ยววินาทีนะคะ หรือขณะจิตเดียวค่ะ ก็เป็นการสร้างบารมีนะคะ มหาศาลนะคะ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไว้เยอะแยะเลยนะคะ ก็ลองไปศึกษาดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ